สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับผมทั้งในและนอกประเทศครับผมวันนี้ก็ ผมได้กลับถึงบ้านแล้วนะครับผมก็ หลังจากที่ไปขุดแมงกินูนมาครับผมก็ได้พอสมควรอยู่นะครับผมครับผมก็พอได้อยู่ได้กินนะครับผม ก็ ไปขุดอยู่ประมาณ สองสาม ชั่วโมงนะครับผม ก็ได้กลับบ้านแล้วครับผม ก็มีแต่ตัวสวยๆโตๆนะครับผม ก็เอามาถึงก็มาล้างทำความสะอาดเลยนะครับผม นี่แหละครับผม คือแมงอีนูนครับผม ก็ อืม เอามาทอดนะครับผมก็ใครมี ว่ารู้จักเมนูที่จะทำนะครับผมก็ บอกด้วยนะครับผม ก็บอก บ่าวอีสานได้นะครับผมว่า เมนูอันไหนดีนะครับผมถึงจะอร่อยนะครับผมสำหรับ แมงอีนูนนะครับผมก็เราดูนะครับผมว่าจะอร่อยไหมนะครับผมก็บอกมาได้นะครับผมทุกท่านครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผมที่ แนะนำสำหรับวิธีทำอาหาร ของแมงอีนูนนะครับผม ก็บอกได้นะครับผมแนะนำได้นะครับผม ผมก็ขอขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผม ที่เข้ามารับชมครับผม นี่แหละครับผมคือ ผลงานที่แท้จริงเนาะครับผมที่ ไปขุดมาเมื่อกี้เนาะครับผมดูสิครับผมไข่เต็มท้องเลยครับผมที่เหลืองๆเห็นอยู่ในท้องเขานี่เป็นไข่ของเขานะครับผม ก็เป็นไข่ที่ ของเขานะครับผมถ้าเขาไข่ออกแล้วเขาก็จะ ไม่มีชีวิตอยู่ต่อไปเนาะครับผมก็เป็น วัฏจักรของเขาครับผม ก็ได้แค่นี้แหละครับผมวันนี้ครับผมก็ ก็วันหลังก็ ถ้ามีเพื่อนก็จะได้ไปอีกเนาะครับผมไปหาอีกครับผม ถ้าเรานำมาทอดแล้วก็น่าอร่อยเนาะครับผม ทุกท่านว่าไหมครับผม ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมที่ เข้ามารับชมคลิปจนจบครับผม ผมก็ฝากฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมจะ ได้มีกำลังใจทำคลิปต่อสู่ทุกท่านได้รับชมรับฟังต่อไปอีกนะครับผม ผมก็ขอขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับผมทุกท่านครับผม ขอบคุณมากนะครับทุกท่านครับผม ขอบคุณมากนะครับ